ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ขีดกรีดมือเดียว
อยของฮอตร้อย
คุณผม
ฮอตสี่สิบสองเองสาวโปรแรงขนาดเนี้ยอายไล
อ่ะ
ยังไงวะพี่พี่ทำเมื่อกี้คิว
เนอร์ เออเมื่อกี้เขาทำท่านี้แหละ
อุ้ยยิ้มตา เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันเขียนอะไร
เขาดึงด้วยเหรอ
แล้วพี่จุ๋มถนัดมือซ้ายเหรอ
เนอะฮะ เออ
เออ
จริงปะเนี่ย
อุ้ย
ขนาดเหมือนพี่พีทอะ
เออเก๋ว่ะ
เอาไปปลายก่อนทีละหน่อย
นี่มันลูกตากูมันกินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดิอย่าทัก อย่า
ไม่เขากรีดตรงเขากรีดตรงชั้น
ขีดขอบล่าง
อันนี้เขาเรียกเขาไม่พี่จุ๋มขีดชั้นตา
เอาเหรอเธออย่าที่เธออย่าทักฉันดิคิว
โอเคโอเค
ปล่อยฉันไปเลยอุ้ยเธอทุกคน
กลัวไม่เห็นอะไรเนอร์
อุ้ย เขาเขาวางเส้นไว้เขาวางวางหนา
ไปหนึ่งแถมหนึ่ง วางนะคือเขาจะเป็นเอวิล
หนาไป
เขาจะเป็น
หนาไปแก
เขาจะเป็นเอวิลลาวีนเข้าใจไหม
ไม่จบ
พี่จุ๋มจะเป็น emo เข้าใจยัง อายไลเนอร์วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะปกติหนึ่งแท่งร้อยสิบ
อะไรวะอีโมอีโมคิว
emo ที่เขาเป็นพังร็อกแบบกรีดตาเข้มๆมาก
คิดอ่าเหมือน
พี่จุ่มเลอะหมดแล้ว อย่าเพิ่งหลับตาอย่าเพิ่งลืมตา
อ่ะแต่ลืมตาแล้วสวยนะจ๊ะ
อุ้ยสองพัน
ปักทอง
คนดูสองพันนะคะ
สองพันจ้ะ
เขามาลุ้นพี่จุ๋มคิดอะไรเนี่ย
ลิปสีอะไรคะพี่บุ๋ม ลิปที่ทาเหรอ โอ้
เยอะพี่บุ๋มทาบนปากประมาณห้าหกสี
สะบัด
แม่ย้ำโปรอายไลเนอร์ให้หน่อยเพิ่งมีวันนี้วันแรก
อ๋อเขารู้เขาบอกแล้วอ๋อมันเป็นเทรนด์ใหม่สองพันยี่สิบสาม
อายไลเนอร์โปรนะคะคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะซื้อหนึ่งได้สองนะคะในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตกอันละ เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าจุดห้าสิบสตางค์ แม่อายไลเนอร์ไม่เคยมีโปร
เราอะเวลาเราขีดอะพี่จุ๋มเราไม่ได้กรีดไปที่ข้อพับเต้ากระตาดิ
ใช่มันต้องกรีดตรงขอบล่างขอบตาตรงนี้
พี่จุ๋มทุกคนสองพัน
อ๋อ
เราเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
พี่จุ๋มสองพันสองแล้วว่า
ใช่ไหมคิว
เอาอย่างนี้ที่จุ๋มนั่งกรีดตาที่เวลาไลฟ์สด เป็นการเรียกแขก พี่กอบอกรีดให้พี่จุ๋มหน่อยเอ็นดูนางแบบค่ะ
ตาตกนะเรา กรีดตาตก
ตาเศร้าอยู่ดีก็เศร้านะคะเป็นไรเอ่ย
กรีดตาตกอะ
อยู่ดีก็เศร้านะคะ
กรีดตาตกทำไม
เขาบอกว่าเก่งปากตาม
เออทำไมเราดูเก่งปากตามพี่จุ๋มเลย
เอาอีกด้านหนึ่งจุ๋ม
อืม หืม
แม่กดตะกร้าได้เลยหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้เท่านั้น
ข้างไหน ข้างไหนล่ะข้างนี้เหรอ
ข้างนี้เติมแล้วข้างหนูน่ะ
เขาบอกสั่ง
เฮ้ยตะกร้าจะฮอตร้อยแล้วเร็ว
สั่งสั่งแล้วนะคะรองพื้นตะกร้าเก้า
เลิศขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการสั่งซื้อเลย
เอาจริงไหมถ้าใครเขียนเป็นนะมันเขียนง่ายเนาะ
ใช่เพราะมันเล็ก
แต่ว่าพี่เขียนไม่เป็นไง
แล้วอย่างเรานี่เนี่ยเขียนเป็นปะ
เขียนไม่เป็น
แค่ดูจับก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
มาไหนหนูลองดิหนูเขียนหนูลองแก้ให้ดิ
ทุกคนเดือนหน้าเราไม่มีคิวของดีเซ่นะกร
แก้ไม่ได้ งานยาก
กรกฎาคมเราไม่มีไลฟ์ของดีเซ่
อุ้ยสองพันสามทุกคน
วันนี้ใครจะกดตะกร้าโปรอะไรในสิบตะกร้าสนใจอันไหนกดตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลยมีเก็บปลายทางด้วยนะคะระหว่างที่พี่บุ๋มกำลังแก้
หลับตาดิสาว แก้ไงอะ
ย้ำอีกหนึ่งรอบเดือนหน้าไม่มีไลฟ์นะจ๊ะสาวเดือนนี้ใครจะเอาอะไรเป็นช่วงสิ้นเดือนกดตะกร้าก่อน รู้ว่าเงินเดือนยังไม่ออกแต่กดไปก่อน เจียดมาใช้เธอยังมีเงินซื้อหวยกันได้เธอซื้อความสวยความงามไปด้วย
ตะกร้าเก้าสั่งแล้วค่ะก็คือรองพื้น
ลืมตาดิ
ตะกร้าเก้าคืออะไรอ่ะ
ซอง รองพื้นซองหนึ่งกล่องหกหนึ่งกล่องหกซอง้
โอ
คัตเตอร์บัต
บัตร มีคำว่าบัตรให้ด้วยสิแม่คัตเตอร์มันดูแบบ สั่งราคาเซ็ตโปรสี่ร้อยเก้าสิบ
มันแก้ไม่ได้ว่ะจุ๋ม
เออ
หลับตาดิ หลับตาหลับตาบอกไม่ได้ให้ลืมตานะสูนะโอ้โห
อ่ะ
เอา สู
ไหนล่ะ
ข่อยสิบอกให้เจ้าอย่าลืมตา
มาสุราวันที่สามสิบลงสุราหรือสมุยค่ะยังไม่ทราบค่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ
แกล้งพี่จุ๋มทำไมก่อนเขาบอก
ก็จุ่มเขากี่ของเขามาก่อนน่ะ
ใครยังไม่เคยลองใช้อายไลเนอร์นะเปิดใจ ลองดู
ไม่ได้แล้วจุ๋ม ยากเกินแก
อายไลเนอร์ดีเซ่ดำสนิทติดทนนาน
แกไม่ได้แล้วจุ๋ม
หัวเล็กเรียวปลายแหลม
ได้ออกเนี่ย ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เขาบอกเทปใสช่วยได้
เออว่ะเขามั่นใจสวยมั่นใจไม่กลัวไงคอนเซ็ปต์
ใช่ไหม
สวยมั่นใจไม่กลัว
เป็นไงล่ะ
แต่เวลาลืมตามันได้นะแต่อย่าหลับ
เออ
ไหนหลับตาไหนลืมตา เดี๋ยวนะ
ลืมตามันได้อยู่นะ
อ่ะลืมตาไว้ลืมตาลืมตา
จะได้ดูแก้ตรงไหน
อ่ะหลับตา แกไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ
คำ อุ๊ยทุกคน
อายไลเนอร์ดำมากอะ
เออ
ไม่
เออ
แต่พอจีบพอกรีดกับพี่จุ๋ม
ลิปที่ของพี่จุ๋มเมื่อกี้หยิบไปเก็บแล้วนั่นไง
ฮอตแปดสิบห้าแล้วอายไลเนอร์หนึ่งแถมหนึ่งปกติหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ตาโตขึ้นเยอะเลย ถ้าถ้าใครกรีดเป็นเอาจริงไหมอายไลเนอร์เขาดีนะ
อายไลเนอร์ดี ดำติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อมีคนบอกว่าไปเล่นสงกรานต์แล้วเอาอยู่ หน้าฝนเวลาใครขึ้นรถมงรถเมย์ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะแบบ หรือแบบกำลังแบบอกหักร้องไห้ไม่เลอะนะจ๊ะ
ใครสอน
พี่เก่ง
พี่เก่งจะสอนได้จริงๆเหรอ
คุณหมุน
พี่เก่งกินอายไลเนอร์เป็นเหรอ
ไม่พี่พี่เป็นแต่อันนี้เขาวาดผิด
หัวตาตรงนี้ใช่ไหม
อุ้ยพี่เก่งเขาเลิศว่ะ
เส้นนะไปวาดเส้นบน
คุมซูมได้ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ลองอันนี้
แป้งคือใช้ดีมากค่ะ
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม อันนี้ของเป็นของพี่แล้วมั้งคุณพี่เอาของคุณมาทาเนี่ย
เออ ต้องแล้วแหละ
พี่กระบอกมาเที่ยวสุราษฎร์อยากพี่แวะเที่ยวพระธาตุนครศรีกับวัดตะไคร่มากเคยไปแล้วนี่วัดตะไคร่อ่ะ พี่ผมเคยไปแล้ว อ่ะสอนใช้ฟองน้ำหน่อยเดี๋ยวเริ่มให้ใหม่ ผิวไม่ขาวมากแป้งเบอร์ไหนคะถ้าผิวประมาณพี่จุ๋มเบอร์สองก็ดูดิไม่เทานะอยู่ไป
เบอร์สองค่ะ
ใช่
สักพักหนึ่งพี่จุ๋มมันเริ่มกลืนแล้วนะ
ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบกระโดดแล้วนะ ดูดิ มันพอเริ่มเซ็ตอะเนาะ
ข้างหนึ่งตกข้างหนึ่งตั้งไง
<laughs>
ตาเลือกสักข้าง เออเออมีเติมมันเข้มน้อยไป มันเข้มน้อยไป
เติมไปก่อน
ไม่เติมตามคำเรียกร้องว่าพี่จุ๋มเติมหัวตาหน่อยค่ะ
มันเข้มน้อยไปไหมมันเส้นมันเล็กไปไง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอ่ะ
เอาหายตกยัง
เธอมันมันไม่ได้ดูตรงนั้นมันดูที่หางตาว่าข้างนี้เธอกรีดตั้งตั้งแต่แรกข้าง
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ตก เธอจะกรีดตั้งตั้งแต่เหรอ มันคง
ไง
แกได้เข้าใจยัง
เห็นไหม
หามัน ไอ้จอม
<laughs> เดี๋ยวสิ
หางตาหรืออะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
เอาจริงๆป้าตอนนี้เหมือนถนนที่เราบอกว่าข้างหน้ามีโค้งนะคะ
ใช่ปะ
เหมือนเวลาแบบป้ายบอกทาง
ไม่เป็นไร
ระวังโค้งข้างหน้านะคะ
ฉันจะกรีดใหม่
ถ้าเช็คก็ไม่ใช่ละสาว
นี่ เดี๋ยวฉันจะกรีดปลายมันใหม่
ระวังทางโค้งข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
วางวางสิ่งสองวางสี่ห้าแล้วก็ให้ปลายมันนะลาก
พี่จุ๋มทำท่าเหมือนตอนที่ยังเรายังไม่อยู่ในไลฟ์ดิ
ฮะพี่พี่พี่ทำไงคิว
ทาบที่หน้าไงแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ย เออดึงแล้วก็ทาบที่หน้า ขอโทษนะคะพี่จุ๋มต้องดึงอย่างเงี้ย
ฮะ โอ้ยคิวเบี้ยวเลยเนี่ย
เขาบอกพี่จุ๋มแกล้งตัวเองละ
เอออย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรพี่ชอบ ตลกตลก ขำขำ เออ
ยาวมากแม่
พี่แบบ
ตอนนี้เหมือนลายแทงสมพู
โอ้ไม่เป็นไร
ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์มา
ทุกคน
เหมือนใบเหมือนใบหวยตอนเนี้ย
ดูดิ
พอ
พอ
เขาบอกว่าทางนี้จะขำตายแล้วนะคะ
พอแล้วเหรอ
ทุกคนแต่ว่าหัวมันแหลมมากดูดิแต่เขียนไม่เป็นแค่นั้นทำไงก็ทำไม่เป็นนะเอาจริงปะ
แล้วไม่เน้นเน้นสีดำสนิทจริงคืออายไลเนอร์ที่ดีต้องเป็นดำดำ
ใช่ไหมเออ
matte
มันเลยทำให้ตาคมใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ทำให้ตาโคมถ้าดำเงามันจะไม่สวย
มันทำให้ตาคมเนาะ
ถ้าดำเงามันจะแบบหลอกอ่ะ
อืม มันจะหลอกมันจะลอยตามันจะลอย
เห็นไหม ขนาดว่าทาขี้เหร่มันก็ยังไม่มันยังไม่มันยังไม่ขี้เหร่นะ
ใช่ทุกคนดูเนื้อของอายไลเนอร์พอ
ใช่ปะ
ว่าจะไม่ขำละ
เอาน้ำขึ้นมาว่ากันนะ
จุ๋มเดี๋ยวมารอบหน้า
เขาบอกว่าขำจะขิดแล้ว
ฮะ
พี่จุ๋มรอบหน้า
ปิด
ฮะ
มาแห้ง
ไม่พี่ผมเพิ่งกรีดเดี๋ยวมันเยิ้มรอให้มันเซ็ตก่อนเดี๋ยวนึงดิ
เออแห้งยัง
คนขำมาก
นี่จะแก้พี่จุ๋มอีกละ
พอพี่จุ๋มพี่จุ๋มถมไปเยอะด้วย
สองพันสาม
ขอน้ำบ้างดิ
เอามาคุณบุ๋มมาเดี๋ยวค่อยมาล้างหน้า
แล้วเดี๋ยวรอให้จุ่มบุ๋มบุ๋มมั่ง
เดี๋ยวฉันจะไป
พี่กบอยากกั้นขำค่ะ
ฉันไปแก้ฉันไปแก้อายไลเนอร์ฉันก่อน
พี่จุ๋ม
เธอไม่ต้องแก้แล้วเดี๋ยวเธอรอหน้าบุ๋มบุ๋มน้ำเลย
แป๊บนึง เอาเหรอฮะ
พี่จุ๋ม เดี๋ยวเราไปเรียนรอบหน้ามา
เออเข้าร้านเสริม
เออเดี๋ยว
หน้าพี่จุ๋มเนียนมาก
สวยปะ เอาไปเลยแป้งนะมันดีมาก
เวลากรีดตาต้องกั้นหายใจแล้วมือจะไม่สั่นเขาบอก
ใช่มันจะ
เอาเหรอ
ใช่สำหรับมือใหม่
นิ่ง
อ่ะแม่อายไลเนอร์นะคะหนึ่งแถมหนึ่งขึ้นร้อยยัง
อันนี้ของฉัน
พอกรีดเก่งแล้วมันก็จะประมาณอย่างนี้หน่อย
โอ้โหเพิ่งฮอตเก้าสิบเอ็ดเองอะแม่กดเร็วถูกมากเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่จุ๋มบุ่งน้ำเจว่าได้ไหม
วันนี้แทบไม่ได้อะไรแล้วนะแล้ว อายไลเนอร์อะ
ถูกมาก
ขอโทษนะคะมาเป็นกล่องแบบนี้นะ packaging อะ
จริง
ไม่ได้ส่งเป็นแท่งนะ packaging เป็นแบบนี้ดูดีนะคะ
ออยไลเนอร์เขียนคิ้วได้ปะ
คิวได้หนูทำประจำเลย
ทำไม่เป็น
ทำเป็นเส้นๆไงแต่หนูเขียน
เออจิกเส้นติ๊กติ๊ก
อ่า
แต่คิ้วคิ้วดูไม่ได้ทำเป็นเส้นนะ ดูตีกรอบ
ใช่ แล้วก็หนู
ไม่ก็ก็ติดเสร็จไงก็จิกเส้นแล้วตอนหลังก็ถมไปไง
แบบรีบไง แต่ถ้าวันไหนขยันเราก็จะกรีดเป็นเส้นไงแต่วันนี้แบบมันรีบแบบรีบ
อายไลเนอร์ขึ้นเป็นร้อยเหรอ
พี่จุ๋มมาสิ
ดูออกไปเหรอ
หืม
มาบุ๋งดิ
เอ้ามันแห้งยัง
ถ้าพี่ รอให้พี่จุ๋มแห้งพี่จุ๋มกรีดเยอะเดี๋ยวมันเยิ้ม
มา ทุกคนมันต้องรอให้แห้งจริงๆ
ใช่มันต้อง
แต่มันไม่เยิ้ม
อ่ามา
ถ้าพี่จุ๋มลงน้ำสั่งเกินร้อยแน่ค่ะ เห็นไหมอ่ะมา
อ่ะ
มาเอาเอา
เดี๋ยวมันน้ำพุ่งใส่ฉันน่ะ เดี๋ยวก็ไอ้จุ๋มขำอย่างเงี้ย ฉันรู้เลยอะ
อะไรนะ
ไม่เอาอย่างหน้าบ้านนะ
ที่พุ่งเหรอ
ถ้าพี่จุ๋มลงน้ำปุ๊บ
ครีบหรือเปล่า
ไม่เอาเบาช้าๆเบาๆอันนี้เอาเบาๆเอาเบาๆ
ฮอตร้อยเลยเหรอ
เอาน้ำลงไปแล้วอย่างงี้เหมือนหนูอะ
อืมแค่เบาๆอ่ะ
ฉันไม่นี่หรอก อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวดูเถอะอุ้ยเอาลงเลยเหรอ
เออ ระวังหกนะ
อย่างนี้เลยนะ
น้ำพอปะ
อ่ะ ซูมเลยนะ
ไม่ เอาหน้าลงไป
เอา เอาเหรอ
ปรุงด้วย
วงวง
อย่าถูนะพี่จุ๋ม
<laughs> อย่าถู
อย่าถูเออ
เอาเหรอ
เอออย่าอย่าเพิ่งถู
เอา
เออ
เออใช้ซับ
ใหม่
ไม่หลุดปะ
อ้าว บุ๋งดิเขาจะได้รู้หรอก น้ำด้วย นี่เดี๋ยวอย่าถู
เอาเหรอ
เอาเอาเดี๋ยวซูมหน้า
ใช้ซับ
ให้เขาดูให้เขาดูเป็นใบบัว
ให้ เป็นใบบัวไหม
อายไลเนอร์กันน้ำของจริง
หยับเข้ามาหน่อยอ่ะบอกคิวถืออ่ะ